โอเคครับ คลิปนี้จะมาอัปเดตต้นทูเรียนะครับ ที่เราเพาะเมล็ดเอาไว้ สิบเมล็ด มาดูกัน อันนี้ผมยังไม่ได้เช็คเลยนะ มาดูพร้อมกันว่ากี่วันแล้ว เห็นไหม ลบก่อน อ๋อ เริ่มแห้งแล้ว ลงไว้วันที่สิบห้า วันนี้ยี่สิบ ก็ มันสิบห้าตอนเย็นเนาะ ก็ตีว่าสี่ สี่วันกว่าๆ ไม่ถึงห้าวันดี เดี๋ยวมานับเมล็ดที่งอกกันว่าตอนนี้งอกอยู่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ณ ตอนนี้หกเนาะ เช็คอีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเมล็ดครับที่งอกจากสิบ เดี๋ยว ลักษณะ ให้ดูว่าลักษณะหินแบบเนี้ย อันนี้ต้องรดน้ำเพิ่มแล้วครับ เริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาแล้ว น้ำประปา แต่ว่าอันนี้ใส่ถังพักน้ำไว้นะครับ ไม่ใช่น้ำประปาที่เอามาจากก๊อก ก็คือไม่มีคลอรีนแน่นอน ถ้าเพาะเมล็ดแล้วก็ต้นอ่อนๆแบบนี้ผมจะไม่รดจากด้านบนครับ ผมจะ ใช้การจุ่มแบบนี้เอา เอากระถางจุ่มน้ำ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณสักกี่วันดี สาม สองสามวันเดี๋ยว ผมว่างเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามีการงอกอัตราการงอกเพิ่มไหมครับ ก็วางไว้ที่เดิม ไม่ได้ยุ่งอะไรเลยนะนี่ โอเคครับ